สวัสดีจ้า วันนี้ ก่อนที่จะไปรดน้ำ จะมาถอนต้นไอ้นี่ออกก่อน ถึงจะรดน้ำเนาะ ไอ้ถอนต้นชีป้อม ผักชี จะถอนออกแล้วก็จะไปตำตำตำทำสามเกลือไว้แล้วก็แช่ช่อง ฟิตเขาเริ่มที่จะต่อยอดเนาะ เราก็จะถอน เขาอยู่รวมกันกับไอ้นั่นน่ะดูรากเขา ต้นเขาประมาณนี้ ถอนออก บางต้นก็ต่อยอดบางต้นก็ไม่ต่อแต่ว่าเราจะถอนไป ปลูกใหม่ว่างั้นเถอะเนี่ยต้นนี้ยังไม่ต่อเท่าไหร่ กำลังสวย กำลังสวย โอ้ย บางต้นนี้นั่นก็ไม่ขึ้นรากไม่ขึ้น ดูดิ เขาอยู่กับไอ้ ต้นหอม สวยมาก ถอนออก เขาต่อยอดแล้วอีกหน่อยเขาก็เป็นดอกไง ก็เลยต้องถอน ถ้าเขา ถ้าเขาไม่ต่อยอดก็ไม่เป็นไรหรอกนี่เขาเขาเริ่มต่อยอด เขาเริ่มที่จะออกดอกว่างั้นเถอะ เราก็เลยจะถอนไปทำ ไปทำสามเกลอไว้แล้วก็แช่ช่องแข็งไว้ ก่อนที่จะรดน้ำ เดี๋ยวรดน้ำแล้วมันเปียก มันแฉะ ต้นนี้งามงาม ดูเง่าเขา สวยงามมาก แล้วก็จะปลูกปลูกแล้วแหละแต่ยังไม่เห็นขึ้นเลย ปลูกใหม่ ถอนแล้วก็ปลูกใหม่ สวยๆทั้งนั้น สวยทั้งนั้นและต้นหอมก็กำลังจะขึ้นด้วย โอเค พอแล้วแหละ เหลือไว้หน่อยหนึ่งสักไม่กี่ต้นหรอก เพราะว่ารู้สึกว่าเขายังไอ้นี่อยู่ โอ้โห ถอนต้นหอมออกมาด้วย ถอนต้นหอมออกมาด้วย เดี๋ยวปักลงไปใหม่ก่อน ไม่เห็นเขาไง ก็เลยถอนเขาด้วย <laughs> เนี่ย เยอะเลยนะ ก็จะไปทำไว้ ทำไว้ตั้ง น่าจะเกือบสองปีแล้ว โอ้เยอะเลย ดูดิ รากสวยๆเลย ไปทำสามเกลอ สวยมาก สวยเลยอ่ะ ดูรากเขาอ่อนๆนะ ดูรากเขาอ่อนๆ อย่างนี้เลย ทีนี้เราก็จะไปแช่น้ำล้างออก แล้วก็จะ อย่างที่ว่าไปทำสามเกลอ ตำไว้ ตำ ตำไว้แล้วก็แช่ช่องแข็ง เวลาเราจะทำอะไรจะหมักอะไรเนื้อหมักอะไรเราก็เอาออกมาทำเลย เนี่ยประมาณนี้ ไว้ ไว้ เวลาเราไม่มีผัก ช่วงเราไม่มีผักเราก็ เอ่อ มีสามเกลอไว้กินไง อย่างนี้แล้วก็ เอ่อถึงจะไม่ไม่ทำสามเกลอไว้เราก็ไปเอารากเขา แช่ช่องฟิตไว้ สำหรับทำอย่างอื่นว่างั้นเถอะ ใส่ต้มยำหรือทำอะไรอย่างเงี้ย นี่เลยนะคะ สวยงามมาก รากเขาอ่อนๆสวยๆกำลังอ่อนๆสวยๆเลยเนี่ย ดูต้นเขาก็ ประมาณนี้ ต้นเขาก็สวย นี่เลย ปลูกใหม่อยู่แต่ว่ายังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นเนาะก็เลย นี่นะคะที่เหลือ ก็เหลือไม่เยอะเห็นไหม แปลงนี้ปีที่แล้วเราก็ปลูกไว้ตรงนี้แหละ ปีนี้เราก็ แต่ว่าปีที่แล้วเราไม่ได้เราไม่ได้จัดการ พวกหญ้าพวกอะไรเท่าไหร่ เนี่ย เราก็ มีต้นหอมมาแซมด้วยนะ เพราะว่าตอนแรกนึกว่าเขาจะไม่ขึ้นไง เราก็เลยเอาต้นหอมมาแซม เดี๋ยวต้นหอมก็กำลังงามกำลังขึ้นเนาะ นี่เลยนะคะ แล้วเราก็จะไป เราเอาไปปลูกที่อื่นแล้วแหละไอ้ ต้น ชีป้อมเนี่ย แต่ว่ายังไม่เห็นขึ้นเลย ปลูกที่อื่นอ่ะ ปลูกผักพอได้เก็บกิน นี่เลย จะได้ไม่ต้องไอ้ไปหาซื้อเขานี่ก็ไม่มีนะไอ้ไอ้รากผักชีเนี่ย ไม่มี รากผักชีไม่มีนะ ไอ้ ตามตลาดนี่มันมันมีอยู่ผักชีอ่ะ แต่ว่า เขาจะตัดรากออก เขาจะไม่เอารากมาขาย เนี่ย ก็จะประมาณนี้เลย ทีนี้ก็จะไปรดน้ำผักนะ เพราะว่า รู้สึกว่าแดดจะออกแล้ว แดดจะร้อนแล้ว ช่วงนี้ไม่มีฝนเลยนะ ต้องรดน้ำอย่างเดียว ฝน หมดแล้ว นั่นแหละ จะไปมีอีกทีนึงก็น่าจะเป็นประมาณช่วงเดือน เอ่อ เดือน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 กันยา กันยาตุลาโน่นนะจะไปมีอีกทีหนึ่ง นี่เลยนะคะ พาชมเหมือนเดิม ถอน ต้นเนี่ย ผักชีป้อมดูดิ ถั่วลันเตางามงามกำลังขึ้นยอดอวบๆอีกหน่อยก็จะได้เก็บกินละ ประมาณนี้เลย เนี่ย ทีนี้ก็จะไปรดน้ำผักแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจมา ดูสวนกับแม่ทิพย์มาลอสวนกับแม่ทิพย์คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ